สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่อิดสิพามาก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ได้ไข่มดแดงมาตั้งแต่ข้างปั๊ม แหย่ไข่มดแดงมาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่ แบ่งๆ กันก็ได้ผู้ละช้อนสองช้อนนี่ล่ะ หลายเฮือนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเครื่องที่เฮ็ดไว้ แม่อิดจะพามาก้อยเลย ก่อนอื่นก็เอาเครื่องที่เฮ็ดไว้เตรียมไว้ล่ะพี่น้อง ก็มีผักหอม มีหัวหอม ซอยหัวหอม แล้วก็มีพริกสดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีมะนาว แม่อิดยังจะใส่มะนาวอยู่ เพราะว่าแม่อิดมักเปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆ จักหน่อย บัดนี้ก็พริกป่นลงไปเลย พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วพี่น้อง ก้อยก็คือก้อยซุอย่างเฮานี่ล่ะ ก้อยปลา ก้อยหยัง ก้อยกุ้งเฮานี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็จะใส่บักนาวจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าก้อยไปถ้วยหนึ่งแล้ว ใส่บักนาว ทีแรกว่าจะบ่ใส่ ซิมเบิ่งแล้วบ่ปานใด แม่อิดมักใส่ออกเปรี้ยวๆ จักหน่อย แต่ละคนก็มักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยคือกันบ่พี่น้อง ทางบ้านพี่น้องก้อยคือกันบ่ ใส่น้ำปลา ผงนัว น้ำปลาร้านิดหน่อย ก็คนให้เข้ากัน โคเล่ โคเล่ พ่องเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย มื้อสองมื้อมานั่นหนาวแฮง มื้อนี้ก็เลยบ่ปานใด เทิงหนาวเทิงลม อากาศลดลง ก็เลยเป็นหวัด เป็นหวัดตันดังไปเบิดพี่น้อง โคเล่ โคเล่ แล้วก็ซิมพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ปีนี้เฮาก็ได้กินนี่ล่ะจ้า ครั้งแรกเลยนี่ แซ่บคักตั๊วล่ะพี่น้อง กินแล้วบ่อยากอิ่มบ่อยากออกพู้นล่ะ ได้น้อยๆ มาหั่นก้อยแล้วก็ได้หลายอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง อิ่มอยู่ อิ่มพอดีล่ะ ทีแรกว่าจะแกงใส่ยอดผักหวาน ไปเก็บยอดผักหวานมาอย่างดี บัดมาก้อยแล้ว เอ้า ทรงก้อยสิแซ่บกว่าแกง ก็เลยก้อยพี่น้อง เทิงก็ได้หลายพอก้อยอยู่ ก็เลยก้อยเอา พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง แซ่บแล้ว พู้นน่ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณกำลังใจ ผู้ใดขึ้นชำระแล้วก็ดีใจนำ สู้ๆ ไปนำกันจ้า ขยันโพสต์ ขยัน